แล้วก็พรุ่งนี้อีกเช่นกันศอ.รส.ก็จะเชิญปลัดกระทรวงต่างๆ
พรุ่งนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
พรุ่งนี้ สิบเจ็ด ไงใช่ไหมที่ว่าจะเชิญปลัดกระทรวงเนี่ยมา
อ๋ อ
มาพูดคุยกันนะคะหรือว่าศอ.รส.เนี่ยอยากจะชี้แจงสถานการณ์การชุมนุมของกปปส.ว่ามีการดำเนินคดีอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะให้ปลัดกระทรวงเนี่ยระมัดระวังตัววางบทบาทของตัวเองให้เหมาะสมในฐานะที่เป็นข้าราชการระดับสูงอะนะคะ
ครับ
แต่ มีอยู่ท่านหนึ่งบอกแล้วพรุ่งนี้ไม่ไปนะ
เหรอ
ใช่
ปลัดกระทรวงแล้ว
ถูกต้อง คุณหมอนรงค์
โอ้โห
สาเมธาพัฒน์
แน่นอนนะ
ปลัดกระทรวงสาธารณสุข
สาธารณสุข ใช่
กล่าวกับสำนักข่าวอิสรานะคะบอกว่า ไม่ไปนะในวันพรุ่งนี้เนี่ยคือทำหนังสือทำมาแล้วแต่ไม่ไป
มีหนังสือเชิญมาแล้ว
ใช่
ก็เชิญไปสิ
แต่ไม่ไปอ่ะตอนนี้เนี่ยเราทำงานอยู่ในรูปแบบเครือข่ายบุคลากรทางการแพทย์อยู่แล้วและอยากจะบอกว่าเราอยู่กับความถูกต้อง พอถามเนี่ยว่าเอ๊ะก็เหมือนกับ ตัวของหมอนรงค์เนี่ยถูกผลักไปอยู่ฝั่งกปปส.แล้วหรือเปล่าหมอนรงค์ก็บอกว่าไม่เป็นไรผมทำงานของผมเต็มที่ตามภารกิจตามหน้าที่ถึงแม้จะไม่มีรัฐบาลผมก็ทำงานของผมได้ พอถามอีกนะคะว่าโดนคนเสื้อแดงเอาไปโจมตีนะว่ากระทรวงสาธารณสุขเลือกข้างกปปส.หมอนรงค์บอกว่าผมเลือกข้างความถูกต้องถ้ามีคนมาโจมตีก็คงเป็นมุมมองของเขามุมมองของผมอยู่ตรงนี้ เป็นไงล่ะ
<laughs> จัดเต็มมากนะท่านชัดเจนมากนะ
จัด ใช่ชัดเจนเอาแล้วพอเป็นแบบนี้ยังไงนะพลโทภราดรพัฒนถาบุตร เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะก็บอกว่าเดี๋ยวก็คงจะต้องพิจารณาเป็นรายบุคคล
ครับ
สำหรับคนที่ไม่เข้าร่วมประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะถ้าไม่เข้าร่วมก็เดี๋ยวจะสะท้อนข้อมูลของที่ประชุมเนี่ยกลับไปให้ทราบนะคะซึ่งก็จะอยู่กับปลัดกระทรวงแต่ละท่านว่าจะยอมรับหรือว่าใช้ดุลพินิจยังไงบ้างถ้าเกิดว่ามีการปฏิบัติตรงข้าม
ครับ
กับมติที่ประชุมก็ต้องรับผิดชอบตรงนั้นส่วนมาตรการการคาดโทษเนี่ยนะคะสำหรับการไม่ให้ความร่วมมือกับศอ.รส.
เออ
ก็คงจะต้องพิจารณาอีกทีซึ่งศอ.รส.มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการได้ภายใต้กฎหมายพรบความมั่นคง